สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ต้นประดู่ ต้นประดู่ ลักษณะทั่วไปของต้นประดู่ เป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ สูงประมาณ 10 เมตรขึ้นไป ใบจะออกรวมกันเป็นช่อ และมีรูปใบจะเป็นรูปมนลี ปลายใบแหลม ออกดอกสีเหลืองสด หากดอกใกล้โรย จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล มักจะเห็นดอกบานสวยในช่วงเดือนพฤษภาคมสิงหาคม ซึ่งต้นประดู่นี้เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ที่หมายถึงความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จึงทำให้ถูกนิยมมาเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพเรือไทยนั่นเอง วิธีปลูกและดูแลรักษา ควรปลูกต้นประดู่เอาไว้กลางแจ้ง เพราะเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดจัด ความชื้นสูง สามารถขึ้นได้ในดินทุกชนิด แต่ถ้าปลูกในดินร่วนซุยจะดีที่สุด โดยต้องการน้ำปานกลาง จึงควรรดน้ำแบบพอดีพอดี ขอขอบคุณข้อมูลจากศูนย์ความรู้ด้านเกษตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298